ได้
ออกหมดแล้ว
ไม่ได้เลยไม่ใช่เพราะว่ารถเขาต้อง save อะ
เราจะเอายังไงกับแซลมอนสองชิ้นนี้ กับหมูยออีกสามชิ้น เอากลับไหมล่ะพี่เต๋า เอารวมกันเนี่ยในน้ำยำ
คลุกให้หมดเลยเหรอ
แต่ว่าเราไม่ได้จ่าย เราไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> เขาเลี้ยงอ่ะ
กินให้หมดเลย จะหมดแล้ว
จากอร่อยกลายเป็นทรมานแล้วตอนนี้
เหมือนกินชาบูตอนแรก
มันจะอร่อย
อ่านี่ไง
ใช่ แต่คือเหี้ยมากนะตอนที่บอกว่าขอบาร์โค้ดด้อมเตยหน่อย
ไม่แต่เดี๋ยวพอชินแล้วอ่ะ ก็จะไม่ไม่ค่อยดูจาก ดูกล้องแทน
มันคิมิโนโตะตอนนั้นน่ะเขินว่า
ดีใจที่ได้จักกันนะหัวใจ
ๆเหมือนเวลาเราเข้าโรงเรียนแรกๆเราก็จะ
เออประมาณนั้น
กับเพื่อนสนิทอะแชทเพื่อนสนิท
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แกเราชื่อนี่นะ
พอแล้ว
ใช่ป่ะเวลาเราเลี้ยวอ่ะ ก็
เธอชื่ออะไรหรอ
จะได้ไม่เบียด
ไม่มีใครสนใจหนูเลยนะ <laughs> ทุกคนปล่อยผ่าน แต่ตอนนั้นตอนนั้นมันยุคแบบ มีกันแค่ประมาณเก้าร้อยกว่าคนเองมั้ง
ดอมเนี่ยเหรอ
หรือพัน พันหรือเก้าร้อยเลยแหละจำไม่ได้แล้ว
แฟนคลับก็เก็บไว้อยู่นะ
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้น
อยากตักรสช่องนะ ไม่ได้แต่น้ำแข็ง
เนี่ยกินแต่น้ำแข็งมันคือแล้วท้อง
ไหลลงหมดเลย พี่เต๋าจะรู้เลยกระเทย
ไม่แต่ว่าราคาเต็มมันเท่าไหร่ล้านสี่เปล่า อืม
ปวดชิงช่อง
ไม่แน่ใจนะเออประมาณล้านสี่
อันนี้เราต้องไปที่สตูเลยปะ
จะไปไหนต่อ
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
แต่ว่าตรงนี้ต้องซื้อเงินสด
เราก็ต้องไปเตรียมตัวต่อ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
แบบ
แบบเออรถมือสองอ่ะซื้อแบบ
แหม
ทำไมอ่ะ
แบบ
อ๋อ
เตรียมตัวขึ้นมาเชียว
สี่สี่ครับ ห้า
อยู่นานนะเขาเปลี่ยนใจ <laughs> ตัน
ทำอะไร
อะไร
แข็งมันลงคอแล้วมันเย็นอ่ะ ใส่กล่องเร็ว
เอางั้นไง
ใช่เนี่ยเอาใส่รวมเลย
เดี๋ยวคลุกให้ ไม่ชอบ
จริงเหรอ
นี่ใส่อันนี้ใส่อันนี้
ทำกับข้าว
แล้วเธอไปกินที่ไหนกัน
ฟ้ากินหนูไม่กิน
ก็เผื่อแบบ
ไม่ฉันไม่กินอ้าว
เอา เอาใครกินนะ
เผื่อไว้ไหมล่ะ
เอาไปกินที่สตูแล้วกัน
อ่ะเผื่อไว้เผื่อไว้
เผื่อเลิกงานเอามารับ ยอดมาละเอ้ยเอาละพ
ยอดมาละ ไปแล้วสติสตังค์ มันก็เยอะอยู่นะพอเรา
พอรวมแล้วอะได้อีกสองจาน
หมูยอไม่ต้องหรอกเนาะ
เท่ากับ เออแกมไว้แกมไว้
หมูยอฉันกินเอง
มาละด้วยมาละ
กินให้หมดนะ มะระจะทำให้ขมไหมอะ
หรอ
ขมนะมะระนะ
ไม่เอาละไม่เอาละ
เหมือนเล่นขายของอ่ะ
อ่ะได้อีกจานหนึ่งเมนูยำรวมมิตรบายอิงฟ้า
ก็น่ากินอยู่นะ
อะไร
คำคอมเมนต์ ชอบมีคอมเมนต์ตลกตลกอ่ะ โอ้โหแม่นี้มี
ตีค่าน้ำนม อยากเล่นซีรีส์ที่ว่าต้องใส่ชุดนักศึกษา
เห็นพล็อตเรื่องซีรีส์เลย ว้า
อ๋อแล้วก็จะสุก
บอยเป็นคนแต่งเรื่องนี้เองนะ
เอา พี่ทำอะไร ทำไม ต้องสนุกแน่นอน
หรือไม่ชอบหน้าพี่เต๋า
ทำไม เอาเหรอ
อย่าหลุด spoil รอดูเอาเอง สนุกสนุก
อยากเล่นด้วยอ่ะ
เป็นไรอะอะไร
ไม่
มีฉากแบบ ขายแบบเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยไปเดินแบบ
เดินผ่านเงี้ยหรอ
เดินผ่านอย่างเงี้ย
เดินผ่านนะแต่กล้องแบบเบลอหลังอ่ะ
พี่เต๋าเราไปตั้งแต่หนูให้หวยสี่สองถูกอะ live TikTok คนดูเยอะ
ป้าที่ขายลอตเตอรี่วันเนี้ยที่ไปศาลอากงอ่ะ เขาบอกว่า เนี่ยน้องงวดนี้น้องจะให้อะไรอีก เห็น
ดังนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบ
แล้วเนี่ยก็พิมพ์หวยหวยหวยกันไม่หยุด งวดนี้ออกอะไรอะไร รีบเหรอ รีบไง
จอบแบบมา
หนูว่างวดนี้หนูต้องซื้อเองให้ครบให้ได้ก่อนแล้วค่อยบอกคนอื่น
ไม่แล้ว ไอ้ ที่เราไปสมัครงานเนี่ย
แต่พอหนูซื้อปุ๊บไม่ออก
มัน มันก็เป็นเหมือนว่าเราเป็นเซลล์ใช่ปะ
เอ้ยวันนี้เราเซียมซีไง เรามีเลขเซียมซี
ไม่แล้วมันมันคือคนเขาแย่งกันทำใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่บอก
ก็ที่หนูบอกว่าหนูเขย่าเซียมซีได้เลขเหมือนในฝันหนูไง
จริงปะ ฝันเห็นเลขอะนะ
อืมเต็มตรงๆเลย เดินลงบันไดกั้บไบร์ทนรภัทร
เอาแล วเลขอะไร
อยู่ใช่ปะหรือว่าเขาสมัครไปแล้ว
เห็น
เห็นเลย
ตอนหนูซื้อ
เลขนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันมันเขียนว่า
แก
บาร์ลับแล้วก็ตามด้วยเลข
บารับในฝัน
เออในฝันเดินลงบันไดเห็นว่าบาร์ลับแล้วก็เป็นเลข
เที่ยวเยอะปะ บอกเถอะยังไม่บอกขอซื้อเองก่อนเดี๋ยวไม่มี
เดินกับ เดินกับหวานใจ หวานใจชื่อไบรท์ นรภัทร
สรุปไบร์ทหรือวิน
ในฝันอ่ะเดินลงมากับไบร์ทนรภัทรงงปะ
ขอบางทีก็อ่านไม่ทันนะพูดตรง
จ้า
นี่เผือก
ขายป่ะ ได้ถือกระเป๋า
ๆไม่รู้เออลืมแท็กล่าสุดลง
ที่อยากได้เลย
เอาไงกับจานนี้อะ เอาไปก็ไม่ได้กินอีก
อ๋อหมายถึง ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูเดินไปที่รถดีกว่าเพราะว่ารถ
พออิ่มมาก รถอยู่ไหน
มันจะได้วิวเข้าไปเลย
รถอยู่ไหนอะ
อยู่ข้ามแยกไปอ่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามเหรอ
ฝั่งตรง
ปวดฉี่
ก็เลยคิด
พี่เต๋าไลฟ์ก่อนดิ
เออ ไม่
หรือว่าจะไปชิงปวดมากปะ
ไม่ก็สลับกันชาอยู่ก่อนแล้วก็ไป
ก็จะไปตอนจะไปก็ได้
ไกลปะ
ไปเลยดีกว่า
ห้องน้ำ
ไกลไม่ไกลเดินเลี้ยวไปทางนี้
ในร้านเนี่ยเหรอ
ไม่เชิงไม่เชิง
แต่ก็จะพัก
แต่ถ้าไปก็คือเอา
แล้วเราลุกไปเลยทีเดียวไม่ได้เหรอเข้าน้ำแล้วออกเลย
หมายถึงว่า
ได้
ก็คือถามว่า
เพราะวันนี้อะ
มันไม่ไหวอ่ะ อ๋อเซลฟี่ได้ไหมคะ
พาไปห้องน้ำก่อน
พี่เต๋าฝากกระเป๋าเลยดีกว่า ได้ได้ค่ะ
บ้างวะ
เป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อ่ะพี่เต๋าฝากถือแป๊บนึง
อะไร เปื้อนเปล่า
ค่ะ ปะ ปะ ได้ค่ะได้ค่ะขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ ดาวมหาลัย
ดีแขนไม่จุ่มลงไปในยาง
ไม่ใช่ผมผมจ้า ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะเดี๋ยวออกมาขอบคุณค่ะ
ห้องน้ำมีห้องเดียวใช่ป่ะอ๋อรอ
อ๋อเอางั้นมาถ่ายก่อนก็ได้ อ่ะใส่หมวกบ้างน่ารัก
ขออีกรูปได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หนูชุดเหมือนชุดชุดหนูเหมือนคนท้องปะ
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
ไม่เหมือน ไม่ต้องติดต้องติดติดติดแบบเนี้ยอันหนึงก็ได้เอออย่างเงี้ย
ปิดไปเลยดีกว่า มันดูเป็นคนท้องอ่ะ จริงๆไม่ควรใส่เสื้อคลุมแต่ว่ามันดูแบ๊วไป
ถ้าติดแบบนี้ก็จะดูเท่
อ่ะฝาก
จริงเหรอ
โทษที
เซเว่นอยู่ตรงไหนวะ ไม่นั้นขึ้นไปรอบนรถก่อน อ่ะ
สวัสดีค่ะ รอพี่ฟ้าเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เช็ดหน่อยปะ
อย่าลืมนะคะทุกคนจะประกวดแล้วให้กำลังใจพี่ฟ้ากันเยอะๆอะไรที่มันบั่นทอนก็ไม่ต้อง สนใจนะคะ แคปไว้นะ ถ้าด้อมชาดูอยู่แคปเร็ว ไม่เอาห้องน้ำนะ ไม่เอาห้องน้ำเหมือนโรคจิต อะไรอ่ะไม่ใช่จิ้งจกหรอ ฟิลเตอร์ได้อยู่เนาะ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
คางเหลือเท่านี้แล้วอะ
นี่ใส่เสื้อแฟนด้วยวันนี้ แบรนด์ของวิน
งาม
เสียเบิ้มไปไหน
เสียเบิ้มไปไหน
เหมือนเขาว่าเหมือนผอมลงไหมอ๋อไม่ค่ะฟิลเตอร์มันบีบหน้า
อุ้ยตกใจ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟ้าฟ้าลองไป
เดี๋ยวรออย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อได้ค่ะ ตรงนี้ไหม หนูมา
อ่ารวมกันรวมกัน
โม มามาด้วยกันเลยสี่คนมา
สี่คนเลยทีเดียว
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ติดป้ายแล้วก็คือป้ายห้องน้ำ
ครับ
ไปด้วยกัน แต่ไปด้วยกัน ไปหน้าไปถ่ายหน้าร้านแล้วก็ไปเลย
ได้ค่ะ
ด้านหน้าหน่อย
ครับ อ่ะพี่เต๋าถือไป
อ๋อ กลับกล้องยังไงอ่ะไม่รู้ไม่ต้องกลับหรอกเนาะ
ถ่ายกล้องเขาเหรอ
เอ้า มากินยำเหรอนะยู มาตั้งนานแล้วเนี่ย
บอกนะมาบอกหน้าร้านได้เลย
ได้ครับ <coughs> พอดีวันนี้จบรายการที่นี่พอดี
ใช่ไหม
ใช่ก็เลยมากิน
นะขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีครับถือว่า
ฟ้าพี่ฟ้าอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
เคยมาไหม
ครั้งแรกค่ะที่มานั่งกินอย่างนี้ใช่อร่อยมาก
แน่หนูอยู่รอบที่ห้า
จริงอ่ะ <laughs> ด้อมจริงเหรอ
แล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้ามาอีก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะ
ใส่แมสไหมเธอ
แม่หนูอยู่ไหนอะ
กระเป๋าปะ
อ๋ออยู่นี่
เราต้องเดินข้ามตรงนั้นไปเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะต้องไปวนไกล
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะนั่งเลยแล้วกัน
เอ้ยสักกลุ่มเอาบ้ามันก็ยังเหลือเวลา
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไงพูดมาเลยครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้
มันไม่ยากเกินไปหรอก
คนที่แพนิคที่สุดต่อไปคือพี่สันตินะเขาจะทำอะไรไม่ถูกเลยเฮ้ยต้อง เออเออต้องต่อ
ทำเวลาเหรอ ออกนี่ปะหรือออกนู่นออกนี่ง่ายกว่านะถ้าข้ามอ่ะ
นี่
เปล่า
ไปรถก่อนไหมแล้วเดี๋ยว ได้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยรถจอดอยู่ตรงนั้นนะ
โอเคก็ข้ามไปเลยนี่ไงรถกำลังติด
วิ่ง
แวะดูดวงก่อนปะ
ได้นะ มันอันตรายอยู่นะ
ระวังขานะ เฮ้ยหมึกช็อตปะ
จะกินเหรอ
น่ากินนะ
ไม่แต่
ไม่น่าสงสาร
แล้วตรงนี้เข้ายังไงอ่ะ
ไม่ให้เขาน็อกอะน็อกไว้ก่อนน่ะ
ไม่มันเข้าไม่
ปีนอย่างเดียวพี่เต๋าไม่ยาก
จะปีนจริงเหรอ
เออ แต่ใส่กระโปรงว่ะ
บอกจริงๆไม่จำเป็นหรอก วิดไฟถูกก็ได้
เหนื่อย
ล้อออกอ่ะ
เฮ้ย
เย้เราไม่ต้องขับแล้ว
โอ้ย
ไปเกินขึ้น
โอ้ย
เก่งเหรอคะ
น้องแบบ น้องจะอ้วกเลยอ่ะ
ใส่กระโปรงนี่ไง
เอ้ย ฟ้า
มีกางเกงมีกางเกงใน มีกางเกงอยู่
กางเกงใน
ไม่เป็นเกงเกงแบบเกงเลยอะเกงบอลกางเกงเตะบอลละ
พี่สาวขอนี่ได้ไหม
ที่ฉีดเหรอ
เหนื่อยแป๊บนึง
ขอ power bank
ที่ฉีดเหรอ หายไปเลยอ่ะ อุ้ย โทรศัพท์หาย
แล้วคนดูไม่ลดเลยอะ
พี่สันติเปิดไฟให้ โทรศัพท์มันร่วงไป
เลขอะไรอีกอะถามอีกอะ ยังไม่ได้ฝันเลยยังไม่ได้นอนเลย
ฉีดมือไหม หรือว่าล้าง
แล้วก็เปิดเพลงให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายรายการเอ่อถ้าโลกนี้ไม่มี
ได้ เพลงอะไรดี
จี พีเอส กับพี่เผือกค่ะฝากติดตามวันนี้ด้วยนะทุกคนเพราะว่า
มาก
มีไลฟ์สองทุ่มที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ ไลฟ์กับชาเนี่ยแหละที่แบรนด์โนโตมิวันนี้เราน่าจะไม่ได้เทรนทวิตกันเนื่องจากว่าวันนี้เรามีหลายแฮชแท็กที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วยนะคะเราเลยไม่อยากจะไปให้เขาเรียกว่า
Do you have power bank?
ไป
อยู่ไหนไม่
ปิดการมองเห็น
May I borrow?
one hundred บาท
In in what?
ไปไหนอีกแล้ว อยู่นั่นปะ
Where?
แถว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 ตรงนั้นอะ
อันนี้ปะ
Right here.
สีขาว
แข็งแข็ง
What?
อ่า
Thank you. Ingfar,
ของพี่เหรอ
I'm not gonna speak Thai with you anymore.
โอเค
And today in the live stream, I will not speak Thai as well.
Sure.
Try.
No.
I'm trying.
รายการสนุกมากถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส ไปรอดู สนุกจริง พีกอะนี่ว่าเขาน่าจะตัดมาประมาณสามชั่วโมงกว่า อี พี นะเพราะไม่รู้จะตัดช็อตไหนออก เด็ดทุกช็อต
อ้าว ฟังเพลงอะไรอ่ะ
สลักจิต
อยากฟังอะเนี่ย พี่ไม่เพลงลาบานูนอะ แต่ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรอะ
เมื่อคืนเราก็
เออเมื่อคืนเราเพิ่งพูดกันนะว่าเราชอบ
ไม่ได้จีบเป็นน้อง
เชือกวิเศษ
ไง
พลังงานจน
ไม่ใช่ละ
อยาก
มีอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องพิมพ์เนื้อเพลง
ร้องว่าอะไรนะไม่ได้จีบเป็น
ไม่ได้จีบเป็นน้อง
เพลงเขาแบบเขาบอกชื่อเพลงอบอุ่น คือสรุปขึ้นมาอุ่นได้ได้ โลกนี้ไม่
ชื่อเพลงคนอบอุ่น
เพียง อ่าใช่ ลาบานูนเขาแต่งเพลงเขาแบบร้องเพราะเนาะไม่เคยทำให้ผิดหวังสักเพลงเลย
ฟีดกับพี่โอ๊ตปราโมท
รอ
ใช่
อ่ะเป็นเพลงใหม่เหรอหนูนึกว่าเป็นเพลงเก่า
เนี่ย
แต่ไม่รู้ทำไมเธอมองเป็นพี่ชาย
เอา ไลฟ์อยู่ครับ
คำปรึกษา
แซนซี่
ไม่น่า ไม่เหลือ
ไม่ก็ไม่เหลือ
Oasis Coffee อ่ะสวย
ขยันแคปแล้วตอนคนที่มันแคปมันรู้ได้ไงว่านี่คือพี่วะ
เออ